วงในเผยหนุ่มคนคุยแอฟทักษอรคือใครกันแน่ เรียกว่าเป็นที่จับตามองสุดๆสำหรับความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวแอฟทักษอร หลังเจ้าตัวออกมายอมรับแล้วว่ามีคนคุยอยู่แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใคร ขอใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะออกมาอัปเดต ด้านพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัยที่ทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันในรายการสามแซ่บ ที่มักจะแซวแอฟอยู่บ่อยๆก็ถูกถามถึงหนุ่มคนคุยคนนั้นของแอฟ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็บอกประมาณว่าไม่รู้เรื่องเลย แต่เมื่อวานเจอแอฟก็ถามนิดหน่อยเพราะเห็นเป็นข่าว แอฟเป็นน้องที่เรารู้จักมานานและเราก็ไม่เคยไปก้าวก่ายเรื่องความรักของแอฟ ให้เขาตัดสินใจเองเพราะเขาโตแล้ว เขามีสิทธิในการที่เขาจะเลือกเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวมาก ตัวเราเองก็อยากรู้พร้อมๆคนอื่นไม่อยากไปถามเขาด้วย ในรายการก็แซวเล่นถึงรู้จริงก็ไม่บอกหรอก เพราะเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone ของเขา และเรายินดีถ้าวันหนึ่งแอฟเจอคนที่มาดูแลหัวใจให้เขาชุ่มชื่นหัวใจบ้าง เพราะแอฟเขาก็เหนื่อยทั้งเลี้ยง เองลูกทั้งทำงาน